เฟรมนะครับผมนี่ เว้ย ขาดใจ เอโยก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับวันนี้เรากันในเกม Jetpack Joyride 2 EP 19 นะครับ ไหนดูซิเป็นเกิดอะไรขึ้นวะ นะ ไปนี่ ไม่ได้เป้าความหมายหรือมั้ง โอเค เต็มพลังเต็มที่เลยนะมีกำลังใจนะ เพราะว่าอาจจะใส่แว่นก็ได้นะ ใส่แว่นตานั่นนะเด โบ ใช่นี่เนาะ ด้วย นี่ระวังนะ นี่ไอเทมโอ้ไอเทมมา นี่คือความโชคดีมาตลอดเลยจ้าโย่ นี่ นะ ไม่ได้ ทำนิดหน่อยนะครับก็ผมว่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา ทำไมโชคร้ายวันนี้มาโชคดีหรือเปล่านี่ โว้ เอาหมดแรงอยู่นะครับ ก็มาดิครับผม นี่ โว้ นี่อาจจะไม่ นี่ไงก็ไม่ธรรมดาแสดงหรอก เฟรมนะครับผมนี่ เว้ย ขาดใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโลน เกือบลืมไปเกือบลืมไป อือฮึ ฮะ เพราะว่าอาจจะติดฟันไปหน่อยเอา อ๋อ ไหนดูสิครับ ยังเหลืออยู่นะครับ อีกใกล้จะถึงแล้วนะครับอือฮึ เอาละ อ่าฮะ แบบนี่ไงล่ะ ใช่นี่จริงๆหรือเปล่าสิ อายไม่ได้ทำแบบนั้นนะ นี่ โว้ ฮาโลอีกแล้วนะครับผมนี่ นี่ไงสนุกดี โว้ นี่ใส่นี่อ้าว ลืมอีกแล้วโอ้โหพลาดจนได้เอ๊ะ โอ้ย คงไม่ได้ตามมัวเนี่ยนะ นี่ไง รีบเร่งใส่ไปเลย อุ้ย อุ้ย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 เอาโดนไม่โดนเลยไม่โดน โถเอ้ยเนาะ คันหัว นะ ได้เวล24มาโอเค ได้เอาเกรดนี่ ซ่อม เสร็จโอเค ไปกันเลย เพราะว่าแสดงนี้นะครับ ไง นี่ไงระวัง แล้วก็ตูมไปเลย เนี่ย มาพอดีนี่นะอัปเกรดเนี่ยนะครับ ได้เวล24มานะครับ ต่อไปที่เวล26แล้วมั้งนะยังเติมมันเยอะเกินไปนะครับ เอาเป็นว่านะ แบบไม่ได้ลงเรื่อยๆนะเป็นแต่ต่อจากนี้นะครับ ผมว่านะ โอ้ นี่ โดนะ นี่อันที่จริงเนี่ย สามารถนี่นะครับก็ ลงเบาๆนิดหน่อยนะครับ นี่สปีดนะครับ ตอนนี้ยังก็สวย ใส่น้ำมะนาวไปเนาะ ไม่ได้อาจเปรี้ยวไปนี่เดี๋ยวนะ นี่หัวใจ เมื่อกี้ตอนฉีดวัคซีนนะครับ เมื่อกี้สงสัยไม่ได้ฉีดสักหน่อย นะ โว้ เมื่อกี้อยู่บ้านยัง นั่นนะ เมื่อกี้อยู่นอกยังติดโควิดนะครับ สงสัยยังไม่หายเมื่อกี้ ต้องยังติดโควิดนะ โอ้ เว้ย ต้องเพลอผมไปฉีดวัคซีนนะครับแต่ นี่ไงครับ โว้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  โว้นั่นนะ อุ้ยพลาดอีกแล้ว โดนแล้วเรา นะ ดูนี่จอซะก่อนสิ ต่อไปที่เวล30นะครับนะ เมื่อกี้เวล26นะ อาจจะ ธรรมดาธรรมดาไม่ธรรมดานะ มันก็แค่ เล่นแบบล้อเล่นนะไม่ได้เล่นนะไม่ได้ล้อเล่นหรือเปล่า นี่ โว้ เอา โดนพลาดโดนพลาดโดนพลาดเออหัวใจหัวใจใช่อ่ะเกือบ เฮ้ นี่ สู้ก้าวไปด้วยกันนะครับ โอเค นี่ไง ฮะ โอ้ย วันนี้เนี่ย โอ้ไฟดับไป โอ้ เนี่ย ไฟดับเอ่ย โหย ยังเต็มเลย ไม่ต้องห่วงนะครับเพียงแค่จบคลิปแล้วก็ขอบคุณคนที่ช่วยกด Subscribe ได้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็คลิปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
You can't stop it now, 'cause you don't know how.